สวัสดีครับคลิปก่อนๆแอดมินเคยเล่าเรื่องความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านว่าทำไมอยู่ห่างกันแต่ว่ามีปัญหากันทั้งที่ในสมัยก่อนอิสราเอลก็เคยช่วยอิหร่านในสงครามอิรักอิหร่านนะครับในสมัยก่อนเนี่ยโซเวียตนี่เรืองอำนาจมากแล้วก็พยายามรุกเข้ามาในตะวันออกกลางตอนนั้นสหรัฐอเมริกานี้ต้องการต้านลัทธิคอมมิวนิสต์จึงเข้ามาสนับสนุนอิหร่านทั้งงบประมาณและก็อาวุธนะครับเป็นที่มาว่าทำไมอิหร่านเนี่ยมีเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาทั้ง F-4 Phantom F-5 Tiger รวมถึง F-14 Tomcat โซเวียตก็เข้ามาทางซีเรียนะครับส่วนอิรักก็พยายามสมดุลอำนาจจากโซเวียตกับฝรั่งเศสอิรักกับอิหร่านนี่เป็นเหมือนกันชนไม่ให้ลัทธิคอมมิวนิสต์นี้เข้ามาถึงซาอุดิอาระเบียแล้วก็ประเทศอื่นในตะวันออกกลางด้วยนะครับซึ่งโซเวียตในรุกหนักมากในตอนนั้นนอกจากอิรักกับอิหร่านแล้วตุรกีก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่สหรัฐอเมริกานี้ให้ความช่วยเหลือก็เพื่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์นะครับ ต่อมามีการปฏิวัติในอิหร่านจากผู้นำทางศาสนาเพราะมองว่าวัฒนธรรมตะวันตกเข้ามาในอิหร่านนี้มากจนเกินไปตอนนั้นอิหร่านนี้เจริญแล้วครับผู้หญิงได้เข้าเรียนแล้วก็มีการแต่งกายแบบตะวันตกซึ่งผู้นำทางศาสนานี้ไม่ชอบเพราะมันผิดของหลักศาสนาจึงมีการปฏิวัติยึดอำนาจพระเจ้าซาของอิหร่านในปี 1979 หรือว่าพุทธศักราช 2522 โคไมนีขึ้นมาเป็นผู้นำของอิหร่านแล้วก็ประกาศเป็นผู้นำนิกายชีอะห์ทำให้ชาวชีอะห์ในอิรักเนี่ยก่อจลาจลต่อต้านการปกครองของผู้นำซุนนีในอิรัก อิรักเป็นประเทศที่มีผู้นำนี้เป็นซุนนีแต่ว่าประชากรส่วนมากนี่เป็นชีอะห์นะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องพรมแดนอิรักเลยเปิดกับอิหร่านแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะได้เพราะว่าอิหร่านเนี่ยมีอาวุธที่ดีกว่าที่ได้มาจากสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ F-14 Tomcat ที่สามารถเอาชนะเครื่องบินของอิรักได้แบบราบคาบสงครามอิรักกับอิหร่านเนี่ยเกิดขึ้นเดือนกันยายน 2523 จนถึงเดือนสิงหาคม 2531 ก็เป็นเวลา 8 ปีสุดท้ายมีการเจรจายุติสงครามโดยมี UN เข้ามาไกล่เกลี่ยสรุปไม่มีใครเสียดินแดนเพิ่มนะครับแต่ว่าสูญเสียคนไปประมาณ1ล้านคนอิสราเอลนี่เข้าไปช่วยอิหร่านในลักษณะช่างเทคนิคแล้วก็มีส่วนทำให้อิหร่านเนี่ยเหนือกว่าอิรักทางอากาศนะครับตอนนั้นอิรักใช้เครื่องบินของฝรั่งเศสส่วนอิหร่านใช้เครื่องบินของสหรัฐอเมริกา พอสงครามสงบอิหร่านเริ่มมีนโยบายต่อต้านตะวันตกเลยถูกสหรัฐอเมริกานี้คว่ำบาตรทางการค้าและก็ทางการทหารด้วยนะครับอิหร่านต้องสร้างเครือข่ายนี้ขึ้นมาและมองว่าอิสราเอลเป็นพวกเดียวกับสหรัฐอเมริกาเป็นตัวแทนของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางอิหร่านเลยมุ่งจัดการอิสราเอลตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับยิ่งอิสราเอลชนะในสงคราม6วันต่อชาติอาหรับอิหร่านก็ยิ่งเจ็บใจเพราะว่าไม่ได้มีส่วนร่วมในการรบสรุปอิหร่านไม่ชอบสหรัฐอเมริกาเพราะว่าวัฒนธรรมที่เอามาให้กับอิหร่านมันขัดกับหลักศาสนานะครับอย่างที่สองก็คือสหรัฐอเมริกานี้คว่ำบาตรทำให้อิหร่านนี้เดือดร้อนความคิดของอิหร่านต้องการเป็นผู้นำชาวชีอะห์ในตะวันออกกลางแน่นอนว่าต้องอยู่เหนือนิกายซุนนีด้วย อิหร่านเริ่มสนับสนุนกลุ่มกองกำลังในซีเรีย อิรัก เยเมน ที่เป็นนิกายเดียวกันนะครับ การที่อิหร่านหมายหัวอิสราเอลมาทั้งจากความเชื่อและก็การเมือง เรื่องราวนี้มันเป็นแบบนั้นนะครับ อิหร่านพยายามเข้ามาในซีเรีย เลบานอนเพื่อเข้าใกล้อิสราเอลก็เพื่อโจมตี จริงๆปาเลสไตน์นี่เป็นซุนนีคนละพวกกับอิหร่าน แต่ว่ามีศัตรูก็คืออิสราเอลนี่เหมือนกันอนุโลมได้นะครับ อิหร่านจึงเข้ามาสนับสนุนฮามาสก็เพื่อโจมตีอิสราเอล แต่เมื่อวันที่ 7 ตุลาคม 2566 ฮามาสนี่โจมตีอิสราเอล อิหร่านบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นกับฮามาส อันนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมอิหร่านนี่พูดแบบนั้น ก็เป็นเพราะว่าไม่อยากถูกคว่ำบาตรเพิ่ม เพราะว่ามาตรการคว่ำบาตรทางอาวุธต่ออิหร่านนี่เพิ่งหมดไปเมื่อปี 2565 เดือนตุลาคมนะครับ อิหร่านยังมีอาวุธไม่พอ เครื่องบินก็ยังไม่ได้ ถ้าถูกคว่ำบาตรอีกไม่ดีแน่ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อิหร่านกำลังสรรหาอาวุธใหม่อยู่จากหลายประเทศไม่เฉพาะกับรัสเซียเท่านั้นนะครับ อิหร่านจึงไม่ออกตัว แต่ว่าในทางปฏิบัติอิหร่านก็พยายามเข้ามาทั้งในอิรัก และก็ซีเรียนี่เป็นปกตินี่อยู่แล้ว อิสราเอลก็รู้ อิสราเอลก็จัดการไปหลายครั้ง อิหร่านนี่เสียไปเป็นจำนวนมาก ยิ่งสร้างความแค้นให้กับอิหร่าน อิหร่านทุ่มเทอย่างมากมาตลอด แต่ก็ยังทำอะไรอิสราเอลนี้ไม่ได้นะครับ ในขณะที่อิสราเอลทำสงครามในกาซาทางด้านอื่นอิสราเอลก็เฝ้าระวังนี้ตามปกติ ล่าสุดอิสราเอลโจมตีทางอากาศใส่กรุงดามัสกัสเมืองหลวงของซีเรีย เป้าหมายก็คืออาคารที่อิหร่านใช้เป็นสำนักงานหน่วยข่าวกรองนะครับ แล้วก็เป็นที่พักของบรรดาเจ้าหน้าที่ของอิหร่าน ซึ่งกำลังมีการประชุมกัน อิสราเอลใช้ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น แน่นอนว่ามาจากเครื่องบินของอิสราเอลที่ปล่อยจากที่ราบสูงโกลัน งานนี้ทำให้คนของอิหร่านเนี่ยเสียชีวิตไป 5 ราย ซึ่งก็เป็นระดับนายพลนี้ทั้งนั้นนะครับ สื่อของซีเรียรายงานว่าอิสราเอลโจมตีทางอากาศใส่ย่านมัชเชในกรุงดามัสกัส ระบบป้องกันของซีเรียสามารถสกัดได้ในจำนวนหนึ่ง แต่ก็มีหลุดรอดไปเข้าโจมตีได้ทำให้คนของอิหร่านนี้เสียชีวิต แน่นอนว่างานนี้อิสราเอลใช้อาวุธความแม่นยำสูงนะครับ อิหร่านออกมาประณามการกระทำของอิสราเอลว่าทำให้เกิดความไม่มั่นคงในภูมิภาค เรื่องนี้อิหร่านขอสงวนสิทธิ์ในการตอบสนองต่ออิสราเอล หมายถึงจะตอบโต้นะครับ ประธานาธิบดีของอิหร่านประกาศว่าจะลงโทษอิสราเอลเป็นคำพูดออกทางทีวี อันนี้เราก็ต้องติดตามต่อว่าอิหร่านจะตอบโต้อย่างไร ส่วนการจะให้อิหร่านเนี่ยยกกำลังอาสาสมัครช่วยรบ 3 ล้านนาย ข้ามทะเลทรายมาบุกอิสราเอลนั้นก็คงไม่ใช่นะครับ เอาจริงๆอิหร่านจะมาโจมตีอิสราเอลแบบตรงๆนั้นทำยาก ต่อให้อิหร่านจะมีขีปนาวุธที่สามารถส่งถึงอิสราเอลได้ แต่ว่าระบบป้องกันของอิสราเอลก็น่าจะป้องกันได้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยขีปนาวุธของอิหร่านต้องผ่านน่านฟ้าของหลายประเทศ ถ้าพลาดตกก่อนถึงอิสราเอลมันก็จะเป็นเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นซาอุดิอาระเบีย อิรัก จอร์แดน อันนี้ก็คงไม่ยอมแน่แล้วครับ ยิ่งตอนนี้อิหร่านเนี่ยยังเคลียร์กับปากีสถานนี่ยังไม่จบด้วย อิหร่านก็ต้องระวังตัว โดยปกติกรุงดามัสกัสของซีเรียจะมีระบบ S-400 ของรัสเซียนี้ป้องกันอยู่ งานนี้แอดมินคิดว่าเช่นเคยแล้วครับ อิสราเอลคงแจ้งให้รัสเซียรู้ว่าจะโจมตี ก่อนที่จะลงมือนี้อยู่แล้ว ซีเรียคงเคืองรัสเซียนี้ไม่น้อย แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะรัสเซียกับอิสราเอลเป็นพันธมิตรกัน อิหร่านจะเอายังไงต้องรอดูต่อไปนะครับ ส่วนสหรัฐอเมริกากับฮูตีในเยเมนสหรัฐอเมริกาได้เปิดเผยว่าได้โจมตีในเขตของเยเมนเป็นครั้งที่ 7 เพื่อทำลายฐานปล่อยขีปนาวุธโจมตีเรือของฮูตี เป็นการโจมตีทางอากาศน่าจะใช้ซูเปอร์โฮเน็ตในการจัดการนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้ฮูตีเนี่ยเคลื่อนไหวอะไร ถูกจับตามองนี่อยู่แล้ว คนออกมาก็โดนทุบไปเรื่อยนี่ตามคาด ต้องรอดูว่าฮูตีจะแก้เกมนี้อย่างไรสหรัฐอเมริกาเน้นว่าการโจมตีเป็นการป้องกัน การโจมตีเรือนี้เท่านั้นมิได้มีจุดประสงค์เปิดสงครามกับเยเมนนะครับ อันนี้ก็เป็นการอธิบายให้รู้ และแอดมินเชื่อว่ารอบที่ 8 รอบที่ 9 มีแน่ๆ ขึ้นอยู่กับกลุ่มฮูตีว่ายังมีขีปนาวุธอยู่อีกหรือไม่ แล้วก็จะเขียนออกมาไหม จาก 14 ลูก มา 4 ลูก ล่าสุดนี้ออกมา 1 ลูก ลดลงไปเยอะ ฮูตีใกล้หมดแรงแล้วหรือไม่นะครับ ถามว่าสหรัฐอเมริกาจะถือโอกาสนี้กวาดล้างกลุ่มฮูตีนี่หรือไม่ แอดมินยังมองว่าสหรัฐอเมริกาไม่ทำแบบนั้นนะครับ เพราะมันจะวุ่นวายซ้ำเติมเหตุการณ์ในกาซา การที่มองว่าสหรัฐอเมริกาจะบุกเยเมนทั้งประเทศนั้น เป็นการมองแบบไม่ลึก แต่ถ้าพิจารณาแล้วไม่มีความจำเป็นในตอนนี้ ยิ่งสถานการณ์เบาลงยิ่งเป็นไปไม่ได้ แต่อาจต้องใช้เวลาหน่อยในการสั่งสอนฮูตี สัก2 เดือนก็น่าจะดีขึ้นนะครับ ส่วนอิสราเอลก็ยังโจมตีกาซาแล้วก็เวสต์แบงก์นี้ต่อไป แม้ว่าจะมีคนเสียชีวิตนี่เพิ่มขึ้น อิสราเอลไม่สนใจอยู่แล้วตามคาดนะครับ ตอนนี้ฮามาสเนี่ยกำลังร่อแร่ อิสราเอลกดต่อแน่ตัวประกันเอาไว้ทีหลัง ตัวเลขล่าสุดในกาซานะครับ มีผู้เสียชีวิต 24,927 รายนี่เป็นอย่างน้อย บาดเจ็บ 62,388 ราย ตอนนี้ในกาซาก็เข้มข้น ลุ้นให้อิสราเอลจับตัวแกนนำของฮามาสได้ ถึงตอนนั้นค่อยมาเจรจาพักรบ แอดมินคิดว่าใกล้แล้วละครับ เราก็ต้องติดตามต่อไป